อืม น้องพวงเนี่ยท่าทางลมดีจังเลยนะ
อุ้ย ยังไม่เลิกตามตื้ออีกเหรอเนี่ย
ใช่
อุ้ยทำไมล่ะทำไมไม่ไปจีบคนอื่น
ไม่ว่างอะต้องจีบพวง จีบพวงเนี่ยนะพี่ก็ใช้เวลาทั้งชีวิตแล้วแถมอยู่ในร่างนี้นะเวลาพี่มันเหลือน้อยจริงๆ
นี่ยายความจำเสื่อมจนลืมว่าตัวเองเป็นผู้หญิงแก่แล้วเหรอครับเนี่ย
เออ นี่ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย เอ๊ะแล้วเธอเป็นใคร เอ๊ะ แล้วฉันเป็นใคร เอ๊ะฉันจะไปไหน เอ๊ะฉันจะเดินออกไป
บ้านนี้แปลกๆ
ยังตากผ้าไม่เสร็จ
อีสกปรก นี่แกเอามือฉันไปเล่นอะไรมาใช่ไหมเนี่ย ส่องกระจกด้วยนี่ร่างใคร
ร่างพี่ดาวไง
เอามือมานี่
อุ้ยไม่เอานะไม่ทาเล็บ
ไม่ได้เป็นผู้หญิงต้องหัดดูแลตัวเองไม่ใช่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวแบบนี้
เหมือนแม่เลย
มันนี่ ความสวยอะเหรอ
ขี้บน
ไม่ได้ อุ๊ย
น้ำหน้า อุ้ย เล่นด้วยดิ
ก็มาเด้
มานี่ก่อนยังทาอะไรไม่เสร็จเลย เอ้าไม่ฟัง อะไรเนี่ย
หูยปู่กับน้องดาเล่นเกมเป็นด้วยเหรอ เจ๋งอะ
ไอ้โดมมันสอนปู่มาอีกทีหนึ่ง
ใช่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 
โอ้ นี่ขนาดพี่โง่ๆนะ พี่ยังดูออกเลยว่าสลับร่างกัน
นั่นน่ะสิ คนบ้านเนี้ยไม่ได้เรื่องเอาซะเลย
นี่ ถ้าน้องพวงไม่อยากอยู่บ้านนี้นะ ย้ายไปอยู่บ้านพี่ก็ได้
โอ้ยปวดหลังจังเลยอะ พวง มานวดหลังให้ปู่หน่อยสิ
ได้ค่ะ ดีขึ้นไหมคะ
หนักกว่าเก่าอีกเนี่ย เป็นหรือเปล่าเนี่ย
มามามา เดี๋ยวดุ่มนวดให้ไปทำงานไปพวง
ยอด เออต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นอ่าซ้ายซ้ายซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้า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 ยหน่อยเออเยอะเยอะเยอะไปกลับมาที่เดิมกลับมาที่เดิม เออ
น้องดุ่มนวดเป็นได้ไงคะ
เอ้า ก็นี่มันร่างฉัน จะนวดไม่เป็นได้ไง
ลืมไป
อย่าอู้อย่าอู้นวดต่อไปเออดีละ
อ่ะพวงมาไปเทปะแล้วก็ตั้งโต๊ะเลย
ได้ค่ะ
ทุกคนเตรียมตัวมากินข้าวได้แล้ว
โอ้ยกำลังมันเลยอ่ะ
แย่ไปกินข้าวกัน
กับข้าวฝีมือพวงเนี่ยอร่อยที่สุดในโลกเลย
ฉันเป็นคนซื้อมา แหมเล่นมุกนี้ทุกมื้อเลยเนาะ
แอะแอะแอะ ขาหมูคอเลสเตอรอลเยอะกินไม่ได้
อะไรอ่ะโถ่เอ้ยก็อยากจะกินน่ะ เซ็งมากเลยอ่ะ
โอ้ยไม่เอาอ่ะไม่กินผัก
ไม่ได้ต้องกิน จะได้ผิวสวยๆไม่ตายหรอกนะ
ไม่เอา
เอาคืนไปสิ
แล้วคุณน่ะไม่ตักให้มั้งเหรอ
ทำไมจ๊ะอิจฉาคนอื่นเหรอ
ไม่ได้อิจฉา
ไม่อิจฉาอ่ะตักให้ก็ได้มามา นี่ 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 กินเยอะๆนะจ๊ะที่รักกินเยอะๆกินเข้าไป
คนอื่นมั่งโอ้ เหลือเหลือน้ำน้ำไว้มั่ง น้ำน้ำคงไม่มีคอเลสเตอรอลมั้ง
เข้าไปเยอะๆเลยเอากินเข้าไป
โอ้ย ประชดหรือเปล่าเนี่ย
คุณน่ะทำไมไม่เอาปลาช่อนมา โอ้ยแล้วมานั่งมองกินขาหมูเลยอะ
เอาบอล
ดุม
เอามาสวดมนต์ด้วยกันดิ
แกนี่นะสวดมนต์
ทำไม มีปัญหาไง
แซวเล่นเฉยๆทำเป็นหงุดหงิดไปได้
แล้วนี่ไม่เคยสวดมนต์เหรอ
ไม่เคยอ่ะ ไม่เคยมีใครสอนก็เลยทำไม่เป็น
งั้นก็ มาสวดมนต์ด้วยกัน